สวัสดีครับนักเรียนม.4 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.1 กนะครับ เรื่องเซต ซึ่งมีนักเรียนนะครับที่เป็นแฟนคลับส่งมาให้ ก็มีข้อหนึ่งไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่คราวนี้เนี่ยเรื่องของเนื้อหาที่นักเรียนบางคนอาจจะยังไม่ได้เรียนนะฮะก็ให้นักเรียนนั้นไปติดตามเนื้อหาได้ตรงนี้นะครับที่ Channel tommy math onlinem นะครับก็เข้ามาพิมพ์ตรงนี้เลยนะฮะ tommy math onlinem แล้วก็นี่ครับเรื่องเซตนะเป็นเรื่องเซตบทที่1เซต EP 1เนี่ยนะครับก็ให้เข้าไปดูได้เลยว่าเนื้อหาเป็นยังไงบ้างนะส่วนวันนี้เอาเฉลยฮะไม่เสียเวลานะ มีเวลาน้อยนะครับ ก็ ข้อที่1นะ เขาให้เรานะครับอ่านโจทย์ตามเลยนะครับจงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกโอเคการเขียนเซตมี2แบบก็คือการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกกับการเขียนแบบเงื่อนไขนะครับเห็นไหม ข้อที่2จะเป็นการเขียนแบบเงื่อนไขซึ่งนักเรียนอยากจะรู้ว่าการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกกับการเขียนแบบแจกแจงเงื่อนไขเป็นยังไงนั้นก็อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ช่องนี้เลยนะฮะ tommy math onlinem นะฮะแล้วก็เรื่องเซตตรงนี้นะครับ โอเคเริ่มเลยข้อที่1นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะ เปลี่ยนสีปากกาเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ อ่ะข้อที่1นะครับพร้อมนะ ข้อที่1นะครับ เขียน เซตของสระในภาษาอังกฤษเนี่ยข้อ1นะเซตของสระในภาษาอังกฤษอันนี้ ก็มีกี่ตัวละฮะนักเรียนคนที่เรียนภาษาอังกฤษมีกี่ตัวครับมี A E I O U ใช่ไหมแต่ก่อนอื่นนะครับต้องเขียนชื่อก่อนการเขียนชื่อนั้นเขียนชื่อด้วย ตัวพิมพ์ใหญ่เรียกว่าเซต A เซต A นะครับเซต A นะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายปีกานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยคำตอบมีอะไรบ้างสระในภาษาอังกฤษก็มีตัว A แต่ตรงนี้ให้ใช้ตัวพิมพ์เล็กนะครับเขาเรียกว่าสมาชิกเนี่ยคือสมาชิกนะฮะใช้ตัวพิมพ์เล็กนะครับแต่ตรงชื่อเนี่ยใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับอย่าสับสนนะครับ ต่อไปก็มีตัวลีครับแล้วใส่คอมมาคั่นเอาไว้ A E E คอมมาคั่นไว้ A E I O แล้วก็ U เมื่อครบ5ตัวแล้ว A E I O U ก็ใส่วงเล็บ ปีกาปิดจบแล้วครับนี่คือเซตของสระในภาษาอังกฤษเวลาอ่านนะอ่านก็อ่านว่าเซต A มีสมาชิกคือ A E I O U นะครับอีกครั้งนะเซต A มีสมาชิกคือ A E I O U นะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับข้อที่2เดี๋ยวครูใช้ปากกาสีเดียวเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ เสียเวลานะครับข้อที่2เซตของจำนวนคู่บวกที่น้อยกว่า10จำนวนคู่นะครับเป็นจำนวนคู่แล้วบวกด้วยน้อยกว่า10ครูตั้งชื่อว่า b แล้วกันเซต b นะครับ คือหมายเท่ากับนะ วงเล็บเปิดนะครับ วงเล็บของใครของอาจจะไม่สวยก็อย่าว่ากันนะครับ มันอยู่เพราะครูใช้ปากกาตัวนี้นะใช้ปากกาของนี่ เขียน มีอะไรบ้าง จำนวนคู่บวกที่น้อยกว่า10น้อยกว่า10คู่บวกก็มี2นะครับ2 4 6 8 10ไม่ได้ แล้วใส่คอมมาขั้นระหว่างสมาชิก2 4 6 8เสร็จละ ต่อไปนะครับข้อที่3ไปเร็วนะข้อที่3นะครับ เซตของจำนวนเต็มบวกที่มี2หลัก เซตของจำนวนเต็มบวกที่มี2หลักจำนวนเต็มบวกมีเยอะมาก ไล่ตั้งแต่1ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดแต่ตรงนี้เขาบอกว่ามีแค่2หลักเพราะฉะนั้นถึงแค่99นะครับครูตั้งชื่อว่าเซต C แล้วกันเซต C นะครับ นักเรียนก็เริ่มต้นด้วยตัวแรกเลยก็คือ1 2 3 4 5 6 7ไปเรื่อยๆจนถึง99แต่เราเขียนไหวไหม เราจะเขียน1ถึง99เลยมันไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเขียนแค่3ตัว1 2 3จากนั้นเราจะละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจโดยการใช้จุด3จุดนะครับแทน4 5 6 7 8 9 10ไปเรื่อยๆนะเสร็จแล้วใส่คอมมาแล้วจบที่ตัวสุดท้ายจำไว้นะจบที่ตัวสุดท้ายคือ99ครับนักเรียนนี่ เห็นไหมครับ นี่คือเซตของจำนวนเต็มบวกที่มี2หลักก็คือมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเอาเปลี่ยนสีนึงนะก็มี สมาชิกมี1นะครับมี1มี2มี3แล้วก็มี99นะครับมี99ต่อไปนะครับ ข้อที่4นะครับเซตของจำนวนเต็มที่มากกว่า100เซตของจำนวนเต็มที่มากกว่า100นะครับโอ้โหมากกว่า100มีเยอะมากเริ่มแต่นี่เลย101หรือ101ก็ได้นะ101ยโสธร ไม่ใช่ละ101 102 103ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดไปเป็นล้านเป็นแสนร้อยล้านพันล้านเรื่อยๆเลยนะฮะตั้งชื่อว่าเซต D แล้วกัน เซต D ก็วงเล็บปีกาเปิดเหมือนเดิมเริ่มต้นที่ มากกว่า100นะครับแสดงว่า100ไม่ได้ ต้องเริ่มต้นที่101 102 103แล้วไปเรื่อยๆจุด3จุดจะอยู่ใน ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับจุด3จุดก็คือมีเยอะมากมายแต่คราวนี้มันไม่มีที่สิ้นสุดเราก็ต้องไม่ต้องใส่ที่สิ้นสุดเราก็ใส่วงเล็บ ปิดเลยนะครับปิดได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเซตเดี๋ยวครูลบตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะมันรู้สึกมันจะลบไปหน่อยโอเคนะครับ เริ่มต้นใหม่อ่ะคราวนี้มาดูนะครับข้อที่5เซตของจำนวนเต็มลบที่มากกว่าลบ100มากกว่าลบ100นะครับเป็นจำนวนเต็มลบนะก็มีลบ99ลบ98ลบ97ลบ96ไปเรื่อยๆจนถึงลบ1นะครับไปถึงลบ1ลบ1คือมากสุดละนะ อ่ะตั้งชื่อว่า D อะไร D แล้วอะไรต่อ DE ใช่ไหมเซต E แล้วกันนะครับเซต E ก็มีเริ่มตั้งแต่เลยลบเลยฮะลบ99ลบ98ลบ97ไปเรื่อยๆไปจนถึงถ้ามีไปจนถึงบอกแล้วให้ใส่คอมมาแล้วก็ใส่ลบ1นะครับแล้วก็ วงเล็บปิดเนี่ยไปจนถึงลบ1นะครับหรือบางคนอาจจะเขียนแบบทรงนี้ ก็ไม่เป็นไรลบ1ลบ2ลบ3ไปจนถึง ลบ99มันก็ไม่ต่างกันนะครับคือเป็นเซตเดียวกันเป็นข้อมูลเป็นสมาชิกชุดเดียวกันนะครับ แต่อันแรกก็จะดูง่ายกว่านะครับต่อไปครับข้อที่6ข้อที่6นะครับ ข้อที่6อ่ะข้อที่6เขาเขียนมาแบบ เป็นเงื่อนไขนะครับนี่คือการเขียนแบบเงื่อนไขนะครับนักเรียนจะเป็นอย่างนี้ก็คือเขียนอย่างนี้นะครับ เอามาดูกันนะอ่านพร้อมกันนะครับ x อันนี้อ่านว่าโดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า3และน้อยกว่า10 x เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า3และน้อยกว่า10เขียนตรงนี้นะฮะเป็นเซต f ละกัน มากกว่า3แต่น้อยกว่า10มากกว่าก็เนี่ย3 4 5เขียน3ตัวพอนะครับแล้วก็ใส่จุดจุดจุดแต่มีที่สิ้นสุดน้อยกว่า10เป็นจำนวนเต็มนะก็คือเลข9สูงสุดละนะครับ นี่ มากกว่า3แต่และน้อยกว่า10นะครับต่อไปข้อที่7นักเรียนข้อที่7นะครับ ข้อที่7ก็อ่านพร้อมกันนะมีสมาชิกคือ x นี่ x อันนี้เครื่องหมายนี่อ่านว่าโดยที่นะโดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง0กับ1เป็นจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง0กับ1โอ้แม่เจ้ามันมีไหมเนี่ย มีไหมฮะจำนวนเต็มที่มันอยู่ระหว่าง0กับ1มันไม่มีนะครับ ถ้ามันไม่มีนะ ถ้ามันไม่มีนะครับนักเรียนตอบง่ายๆเลยนะเซต F แล้วก็อะไร G ใช่ปะ G คือเซตว่างก็เขียนวงเล็บเปิด แล้วก็ปิดเลยไม่ต้องใส่อะไรตรงนี้คือไม่มีสมาชิกใดๆทั้งสิ้นมันไม่มีเราเรียกมันว่าเซตว่างหรือ null set นะครับ null set นะ Null set นะครับ หรือใช้สัญลักษณ์ตัวนี้แทนก็ได้นะครับ ใช้ตัวนี้แทนก็ได้ วงกลมแล้วก็ขีด นะครับ บางตำราบางเล่มหรือหนังสือบางเล่มก็จะเขียนเป็นเครื่องหมายนี่เหมือนกันนะบางทีนะ เป็นเครื่องหมายวงกลมแล้วก็ขีดแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้ตัวนี้มากกว่านะครับ ใช้ตัวนี้มากกว่า หรือไม่ก็ใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับ อ่านว่าเซตว่างก็คือไม่มีสมาชิกนะครับ แล้วก็เซตว่างเนี่ย เป็นเซตจำกัดด้วยนะครับ เพราะว่ามันสามารถรู้สมาชิกได้ว่ามันเท่าไหร่ก็คือมันไม่มีอะไรมันเลยเป็นเซตจำกัดนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถไปติดตามดูได้นะครับว่าเซตจำกัดเซตอนันต์เซตว่าง เซตหลายๆอย่างมันคืออะไรยังไงไปดูได้ในอย่าลืมนะ tommy math Channel นะครับในนี้นะครับขายของอีกละตัวนี้นะ ก็คือเรื่องเซตม.ปลายนะครับ20 นาทีนะเป็น episode ที่ 1 นะครับ เดี๋ยว episode 2 3 จะตามมาเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะข้อที่ 8 เซตของจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากกว่า 5 มีไหมฮะ จำนวนเต็มลบที่มีค่ามากกว่า 5 มีไหมครับ ให้คิด 5เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมลบนี่อยู่ฝั่งซ้ายของเส้นจำนวน เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จำนวนเต็มลบตัวใดตัวหนึ่งมันจะมีค่ามากกว่า 5 เพราะฉะนั้นข้อที่ 8 ตอบพร้อมกันเลย มันคือเซตอะไรครับ G แล้วต่ออะไรต่อนะ F G H ใช่ไหมเซต H แล้วกันนะ ตอนที่คุณครู ท่านอื่นเฉลยอาจจะไม่ใช่เป็นเซต H หรือเซต G เซต B ก็แล้วแต่นะครับ แต่ของครูตั้งเป็นเซต H แล้วกันนะครับ ก็ไม่มีสมาชิกเหมือนเดิม ก็เป็นเซตว่างหรือ null set นะครับ หรือเขียนง่ายๆว่าเซต H เป็นตัวนี้ก็ได้ นี่เซตว่างนะครับ ไม่มีสมาชิก ไม่มีแน่นอนจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากกว่า 5 นะครับ ข้อที่ 9 ครับ เซตของจำนวนเต็มที่ยกกำลัง 2 แล้วได้ 196 เซตของจำนวนเต็ม มีเลขอะไรบ้างที่ยกกำลัง 2 แล้วได้ 196 มา เดี๋ยวจะบอกที่วิธีการคิดนะครับ 196 นะ ก็ 196 เปลี่ยนสีนิดนึง เราก็แบ่งหัวท้ายเงี้ยตัดปุ๊บเนี่ยตัดเลยนะครับ เลขอะไรคูณกันลงท้ายด้วย 6 ก็มี 4 4 16 แล้วก็มี 6 6 3 6 ตัดตรงนี้ทิ้ง เหลือเลข 1 ใช่ไหม14 กับ 16 ไม่ 14 ก็ 16 แน่นอน 14 คูณ 14 ได้เท่าไหร่อ่ะลองเช็คดู 16 คูณ 16 อ่ะ ต่อนะครับ 14 คูณ 14 4 4 16 4 1 เป็น 4 เป็น 5 1 4เป็น 4 1 1เป็น 1นะครับนี่ได้แล้วเพราะฉะนั้น เลขที่คูณกันได้196ก็คือ14นั่นเองนะครับนี่คือวิธีการคิดนะครับ จากนั้นเราก็มาดูซิว่า14เป็นคำตอบตัวเดียวไหมไม่นะอย่าลืมว่าเลขยกกำลังนะมีเลข14กับลบ14ที่มันยกกำลัง2นะครับ แล้วมันได้เท่าไหร่196เพราะฉะนั้นข้อนี้นะเซต H แล้วก็เป็นเซต I แล้วกันนะครับเซต I มีสมาชิกอยู่2ตัวก็คือลบ14แล้วก็14มี2ตัวนะ พอลบ14ก็เป็นจำนวนเต็มเหมือนกันนะครับต่อไปครับข้อที่10ข้อนี้สนุกคึกคักร่าเริงมากเซตของชื่อจังหวัดในประเทศไทยที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะชอช้างโหครูไม่ใช่ ครูสอนวิชาสังคมแล้วครูจะรู้ไหมเนี่ย โอ้แม่เจ้าเอาเซต I แล้วก็เซต J แล้วกันนะครับ โอ้ย my god เชียงราย นึกถึงเชียงใหม่กันแล้วกัน ชายเมียงเชียงใหม่ เชียงราย เชียงรายหมดยังอ่ะ น่านพะเยา อันนี้ครูไม่รู้จริงๆนะว่ามันมีกี่จังหวัดเพราะครูสอนเลขนะครับนักเรียนถ้านักเรียน คิดออกนักเรียนก็เติมเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าครูไม่แน่ใจครูนึกออกแค่เชียงใหม่กับเชียงรายเท่านั้นเพราะฉะนั้นข้อ10คือเกินความสามารถที่ครูคณิตศาสตร์ตัวเล็กๆคนนี้จะทำได้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับตอนที่1นะครับถ้าเกิดใครสงสัยข้อไหนส่งการบ้านมาถามได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น10ข้อแรกของเรื่องเซตแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่นะ แบบฝึกหัดที่ 1.1 กไก่นะครับของม.4 นะครับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย